สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำและก็ทดสอบนะครับเป็นหัวเผาสำหรับเผาหัวหมู เผาขาหมูนะครับหรือเผาทั้งตัวเลยละกันครับคือไว้เผาขนนะเผาขนหมูโดยเฉพาะนะครับอันนี้สามารถไปใช้ในงานหลากหลายงานนอกงานเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับเผาพวกพลาสติกอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันแต่งานหลักของเขาคือเผาหัวหมูนะครับแต่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหญ่พิเศษเลยนะครับสำหรับใช้งานเยอะๆนะฮะที่ตามโรงงานเชือดเนี่ยที่เขาใช้หมูต้องเผาหมูจำนวนมากเผาหัวหมูจำนวนมากนะครับเขาก็ใช้ขนาดใหญ่ขึ้นมานอกจาก2นิ้วนะครับกว้าง2นิ้วแล้วตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่กว่าครับอันนี้3นิ้วเลยนะครับไฟออกมานี่ ลูกใหญ่เลยแล้วครับเพื่อว่าพื้นที่การเผาเนี่ยจะได้ไวขึ้นนะครับอันนี้ของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับไฮแก๊สสินค้าดีมีคุณภาพนะครับยี่ห้อนี้มีอยู่ในหัวปรับป้องกันแก๊สรั่วนะครับซึ่งคุณภาพนี้เป็นหนึ่งเลยนะครับแล้วก็พวกเตาแก๊สนะครับเขาโรงงานนี้นะครับมีชื่อเสียงมาหลายปีนะครับก็เท่าที่ว่าผมเคยเป็นพนักงานของบริษัทนี้นะครับก็เมื่อปี 30 นะครับเพราะฉะนั้นเขาตั้งก่อนที่ผมจะเข้าไปอีกเป็น10 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง อะไรนะเรื่องแก๊สเรื่องอะไรนี่ไว้ใจ ยี่ห้อไฮแก๊สนี่ได้เลยนะครับ เจ้านายเก่าผมเนี่ยครับคุณภาพเนี่ยต้องมาก่อนนะครับ เขาจะไม่ทำราคาให้มันถูกลงแล้วก็ด้อยคุณภาพนะครับลดคุณภาพเพื่อว่าจะให้สินค้านั้นถูกลงแต่ว่า สินค้านั้นกับคุณภาพที่ใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นของคนไทยนะครับอะไรมีนะครับตัวนี้พังมีนะครับสายขาดมีนะครับอะไรมีตลอดไม่ต้องกลัวครับอันนี้เป็นของคนไทยผลิตในเมืองไทยไม่ใช่สินค้านำเข้านะครับเดี๋ยวนี้ของคนไทยนะครับ คุณภาพแน่นอนนะครับแม้กระทั่งชาวเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านใกล้เคียงเราอย่างเช่นเขมรเนี่ยถ้าสินค้ามาจากประเทศไทยเนี่ยเขาถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น มั่นใจนะครับสินค้าของไฮแก๊สนะครับเดี๋ยวชม คลิปนะครับการทดลองนะทดสอบไฟนะครับอาจจะเป็นสั้นๆนะครับเพราะว่าเราไม่กล้าลองมากเพราะว่ามันลูกใหญ่นะครับเพราะเราและอย่างหนึ่งเราอยู่ในเคหสถานด้วยมันไม่เหมาะสมแต่ก็เพียงจะเปิดให้ดูนะครับก็ถ้าสนใจนะครับสั่งซื้อได้นะครับสั่งเราส่งทางออนไลน์ให้ได้นะครับสินค้าดีมีคุณภาพและมีรับประกัน1ปีเต็มนะครับให้คุณลูกค้านะครับสนใจโทรมาที่เบอร์ที่เราให้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ช่องทาง Facebook ช่องทาง LINE ช่องทาง YouTube ก็ติดต่อได้เหมือนกันนะครับหวังว่าคงได้ความกรุณาเมตตาจากลูกค้านะครับแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็มีหลายคลิปสำหรับให้คุณลูกค้านะครับมีคลิปหม้อหุงข้าวแล้วก็เตาขนมครกนะครับแล้วก็เตาแก๊สต่างๆนะครับก็ชมคลิปก่อนนะครับแล้วสนใจอย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับเรามี2ขนาดนะครับตอนนี้มี3 นิ้ว2นิ้วนะครับแต่คลิปนี้เป็น3นิ้วนะครับชมคลิปได้เลยนะครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับทีนี้เราร้านตลาดไทยแก๊สนะครับก็จะมาแนะนำ เป็น เขาเรียกหัวเผาขนหมูนะครับ หรือเผาหัวหมูนะครับอันนี้เป็นที่ใช้แก๊สนะครับอันนี้ก็ ขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางของหัวนี่คือ3นิ้วนะครับก็สำหรับ3นิ้วก็จะใช้งานเยอะๆงานใหญ่ๆนะครับที่ว่าเผากันทั้งวันเลยนะครับเราก็ใช้หัวใหญ่เนี่ยคือเพื่อว่าบริเวณการเผาเนี่ย ชิ้นที่เราจะเผาเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่เราจะเผาได้งานเยอะกว่านะครับอันนี้เป็นทำมาจากสแตนเลสนะครับหัวเผานี่ครับสแตนเลสนะครับแล้วก็ตรงนมหนูตัวนี้เป็นทองเหลืองแท้นะครับก็ทนทานนะครับพร้อมสายนะครับ พร้อมสายแล้วก็ตัวจับนะครับสายนี่ยาว3เมตรนะครับเป็นสายยางเกรด A นะครับไม่ใช่ PVC นะครับเป็นสายยาง ทนแก๊สทนน้ำมันนะแล้วก็ทนความดันได้สูงด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้างานนะฮะหน้าร้านนะครับเดี๋ยวเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าดูนะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับอันนี้ขนาด3นิ้วนะครับเดี๋ยวก็มีขนาด2นิ้วเล็กกันนี้หน่อยนะครับต่างที่หัวนี้นะครับตัวนี้ของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับมั่นใจในคุณภาพได้เลยนะครับ ก็มาดูหน้างานนะครับเราจะทดสอบไฟนะครับ สังเกตนะครับ เป็นหัว เกลียวทองเหลืองนะครับแล้วก็มีสแตนเลสเป็นสปริงหุ้มไว้ทีหนึ่งเหตุที่หุ้มเพราะอะไรครับการสายหักนะ เพื่อความทนทานในสายฮะสายจะได้อายุการใช้งานนานๆนะครับก็ ร้านขายหมูนะครับอยู่ในตลาดไทยก็เป็นลูกค้าประจำชอบสั่งไปนะครับก็ทางตลาดไทยนี่ก็ ร้านขายหมูในตลาดไทยก็สั่งไปเยอะเลยนะครับนี่ครับสาย3เมตรนะครับนี่หมุนเข้าถังแก๊สโดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านหัวปรับอะไรเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองไฟนะครับคุณลูกค้าจะดู จะลองไฟให้ดูนะครับ นี่เราก็จะลองไฟให้ดูนะครับอันนี้ครับ นะแต่แล้วเดี๋ยวเราจะหันหน้าไปทางออกทางหน้าร้านนะครับหลังเปิดถังแล้วครับเปิดถังเรียบร้อยนะครับเราก็มีปืนไฟล่อนะครับ นี่ครับนี่ติดแล้วนะครับ เสียงจะดัง เสียงดังมากเลย นะเสียงดังมากเลยนะครับ นี่ฮะก็ ความแรงก็จะแรงแรงแรงมากนะครับ ก็ลูกค้าชมคลิปแล้วสนใจก็โทรสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ ขอบพระคุณมากนะครับมีเทคนิคก็ ท้ายคลิปมีนิดนึงครับสำหรับคุณลูกค้าที่สงสัยว่าหัว2นิ้วแบบนี้นะครับกับ หัว3นิ้วที่จุดให้ดูตะกี้เนี่ยนะฮะ3นิ้วนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะใหญ่เฉพาะตัวนี้นะไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนเฉพาะหัวนะครับมันเกี่ยวกับนมหนูด้วยนะครับถ้าหัวใหญ่เนี่ยนมหนูจะเขาเรียกนมหนูนะครับคุณลูกค้านะฮะสังเกตไหมครับรูตัวนี้จะกว้างนะครับรูตรงนี้จะกว้างนมหนูจะกว้าง ถ้าเกิดเป็น2นิ้วมันก็จะเล็กรูก็จะเล็กกว่านะครับมันจะต่างกันนะฮะสังเกตดูเรื่องง่ายๆนะครับรูจะของ3นิ้วเนี่ยไฟมันจะแรงกว่าใช่ไหมพื้นที่พ่นนะมันก็จะพ่นได้ไวฝ่านะครับแล้วก็สังเกตรูนมหนูเขาจะใหญ่กว่านะฮะอันนี้จะเล็กกว่านะครับก็ บอกลูกค้าไว้ว่าบางครั้งเนี่ย ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเฉพาะ ตัวนี้อย่างเดียวได้นะครับมาเพราะว่านมหนูอ่ะมันจะไม่เท่ากันนะครับนมหนูไม่เท่ากันนะครับรูจ่ายแก๊สเนี่ยของ3นิ้วเนี่ยจะกว้างกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น เขาเรียกเป็น บอกไว้เป็นสำหรับไว้ลูกค้าเลือกสรรเอานะครับก็สนใจโทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ